ค่ะ สวัสดีค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Development นะคะ วันนี้นะคะมาดูหน้างานโครงการที่จังหวัดสกลนครนะคะ ลูกค้านะคะ built in ในตู้โชว์ในสไตล์ Modern Minimal ค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย นี่เลยค่ะ จุดโถงห้องโถง Living Room ของเรานะคะ ตู้โชว์รุ่นนี้นะคะ ขนาดที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตรค่ะ จากหน้างานนะคะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ เมตร แต่ว่าเว้นอย่างละ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ body ทั้งหมดนะคะใช้ไม้เมลามีนนะคะ ซึ่งไม้ตัวนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษนะคะ ก็คือจะช่วยกันรอยแล้วก็กันรอยขีดข่วนค่ะ นี่เลยนะคะ ส่วนแผงตรงกลางนะคะ ใช้งานเป็นเมลามีนสีหินอ่อนลายขาวนะคะ จะเป็น texture ของเขาเลยค่ะ และส่วนด้านข้างนะคะ จะตกแต่งด้วยไม้ระแนงนะคะ แล้วก็ซ่อนไฟสี warm white ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทีวีนะคะสำหรับรุ่นนี้แขวนไว้ได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า นิ้วค่ะสำหรับฟังก์ชันในส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นบานเปิดแล้วก็รางลิ้นชักค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นบานเปิดนี่เลยค่ะ บานเปิดสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวา parallel กันนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะ เป็น detail ของงานบานเปิดค่ะ ค่ะสำหรับงานติดตั้งของเรานะคะ ติดตั้งเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวระดาจะ insert ภาพรายละเอียด detail ทั้งหมดให้ชมนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่อิ๋วเจ้าของโครงการบ้านหลังนี้นะคะสำหรับงานบริการของเราที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะงานบริการก็ดีก็พนักงานก็น่ารักค่ะติดตั้งก็รวดเร็วดีค่ะ
ค่ะ ค่ะคำถามที่สองนะคะ การบริการของพี่ช่างเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับช่างก็คืออ่าเป็นกันเองค่ะก็อ่าบริการดีค่ะน่ารัก
สำหรับคำถามสุดท้ายนะคะ คะแนนเต็มสิบให้กับพี่ๆช่างแล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Development เท่าไหร่คะ
ให้สิบไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่อิ๋วแล้วก็ครอบครัวมากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจให้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Development ดูแลงานค่ะ ค่ะสำหรับบ้านหลังไหนหรือว่าโครงการหลังไหนจะเป็นบ้านต่อไปโปรดติดตามใน อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Development ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ